สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วนะคะพี่ๆโอ้โหมากันเวลาเดิมเลยนะคะพี่ๆจบช่อง MilkTea นะคะ วันนี้แต่ว่ายังไม่รู้ว่าจะเล่นเกมอะไรนะคะ วันนี้เรามาดูหน้าเกมกันไปก่อนเลยนะคะค่าย พีจี จะเป็นเกมประมาณนี้เลยนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวรอดูเกมสักครู่นะคะ ว่าจะไปที่เกมไหนแล้วมันเปอร์เซ็นต์การแตกเท่าไหร่นะคะ ไปเกมนี้ดีกว่านะคะเปอร์เซ็นต์แตกเยอะอยู่นะคะ ห้องสุสานใต้ดินแห่งโชคลาภของเรเดอร์เจนนะคะ ไปดูนะคะว่าวันนี้เจนยานทิพย์จะพาเราได้รางวัลหรือเปล่านะคะ ไปดูนะคะ เจนหยาดทิพย์ของเรานะคะ น้องเจนนี่นะคะ จะพาเราเข้าที่หน้าเกมนะคะ แต่ว่าวันนี้ไม่แน่ใจว่ามันจะบวกหรือมันจะอะไรนะคะ แต่ว่าวันนี้น้องมีเครดิตมาที่700 บาทเท่านั้นเองนะคะ ไปค่ะหมุนไปเลยค่ะ คูณเข้าไปแล้วนะคะโหง มาถึงเจนมาถึงก็สวยเลยนะคะ เกมเจนของเราวันนี้นะคะ ต้องคูณอย่างนี้แหละทุกคน เอ้ยใส่เข้าไปไม่ยั้ง จัดเข้าไปอีก ตรงนี้เลย โอ้โห สุดจัดเลยนะคะ เจนนี่ ไปจ้า โอ้โห เจเข้าคูณเข้าไป ให้มันไหลอย่างนี้ตลอดทั้งเกมนะทุกคน ก็บวกบานเลยนะคะ ถ้าไหลแบบนี้ทั้งเกมนะคะทุกคน ไปจ้า โอ้โห ไม่อยากทักเลยนะคะ ว่าเกมไหนมันไหลนะคะ แล้วมันก็จะไม่ไหลอีกนะคะ อีกหนึ่งตัวเท่านั้นนะคะ scatter อีกหนึ่งตัวเท่านั้นนะคะพี่ๆโอ้โหไม่ได้นะคะ ก็หมุนไปก่อนนะคะ scatter ไม่เข้าแต่คูณเข้าอีกแล้วนะคะพี่ๆดู สุดจัดไปเลยนะคะพี่ๆโอ้โหเจนช่วยคูณเข้ามาอีกแล้วนะคะ คูณ3ไม่พอคูณอะไรอีก คูณเข้าไปอีก ตรงนี้แหละโอ้โหสุดไปเลยแมวดำมา ก็หีบสมบัติลงมา สุดเลยบอกแล้วนะคะ บอกแล้วนะคะ เจนช่วยเราได้นะคะ วันนี้เจนหยาดทิพย์นะคะ ไป ลงมาตรงนี้แหละโอ้โหสุดเลย โอ้โหจัดไปพี่คูณเข้ามา โอ้โหคูณไม่เข้าแมวดำลงมา ลงมาลงมา ไป คูณเข้าไปสุด แบบนี้แหละแบบนี้แหละ เอาอีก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  โอ้โหไม่มาอีกแล้วนะคะพี่ๆมันเริ่มนิ่งอีกแล้วนะคะรางวัลของเราวันนี้นะคะ ฝากกดติดตามช่อง MilkTea ไว้ด้วยนะคะ กดกระดิ่งไว้เลยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปนะคะ แต่อยากรู้ว่า MilkTea เล่นช่องทางไหนนะคะ ไปดูที่ใต้คอมเมนต์จิ้มลิงก์เข้าไปได้เลยนะคะ จะมีแอดมินรอตอบอยู่นะคะ จะได้รู้นะจ๊ะทุกคน scatter ฟรี12หมุนเข้านะคะทุกคน ไป เอ๋ยเต็มหน้ากระดานไปเลยนะคะพี่ๆ ไป ก็บอกแล้วนะคะคูณเข้าขนาดนี้นะคะจะไม่แตกหมุนได้ไงโอ้โห คูณเข้าขนาดนี้นะคะก็บวกกันมารัวๆเลยนะคะบวกกันไปรัวๆเลยนะคะ เหลืออีกแค่8หมุนฟรีสุดท้ายนะคะตอนนี้เหลือ7แล้วนะคะพี่ๆเดี๋ยวหมุนฟรีจบแล้วเหรอน้องจะเลิกเลยนะคะวันนี้ รอก่อนนะคะพี่ๆรอก่อนเนาะคูณ5เข้าไปแล้วนะคะขอคูณ10สักตัวหนึ่งได้ไหมเนี่ยจะเลิกเล่นเลย จะเลิกเล่นวันนี้นะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเล่นต่อ คูณเข้าไป เจนใส่มาเจนคูณเข้ามาอีกเจน ดีแล้วเจนทำดีแล้วลูก สุดมากลูก โอ้เต็มหน้ากระดาษเลยนะคะพี่ๆวันนี้รอบหมุนฟรีสุดท้ายแล้วนะคะมาดูนะคะเจนจะช่วยเราไปได้เท่าไหร่นะคะ12หมุนฟรีของเราในครั้งนี้นะคะ รับรางวัลรวมกันไปเลยนะคะพี่ๆ 1,500 บาทจ้า ไปค่ะวันนี้เราพอกันแค่นี้นะคะพี่ๆ กูบอกว่าพอมันก็ยังกดไม่เลิกเหมือนกันนะคะ ดูนะคะทุกคน ไปพอแล้วนะคะวันนี้ได้มาพอสมควรแล้วนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอย่าลืมกดติดตามไว้เลยนะคะวันนี้ไปกันก่อนนะคะ